สวัสดีครับผม Ulanzi THAILAND นะครับผมวันนี้มีอุปกรณ์ใหม่มาแล้วครับ หลายๆ คนใช้ระบบ Quick Release ใหม่ของ Ulanzi คือเจ้าระบบ UKA เนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะครับ อยากได้ตัว Shoulder Strap วันนี้มาแล้วนะครับ UKA UKA07 หน้าตาเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับ อย่างแรกเลยในกล่องจะมีอุปกรณ์ก็คือเจ้าตัว UKA07 ตัวนี้ให้ 1 ตัว หน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมีประแจหกเหลี่ยมให้ 1 ตัว หลักๆ เลยตัว Shoulder Strap เนี่ยคืออะไรนะครับ หลายๆ คนที่ใช้ Quick Release หรือพกกล้องไปถ่ายนอกสถานที่เนี่ยครับบางครั้งเนี่ยเราใช้ระบบเป็นแบบ UKA หมดแล้วเนี่ยเราต้องการติดกล้องไว้กับตัวเป้สะพายกระเป๋าอะไรเงี้ยเจ้าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ไว้ติดได้หรือติดเข็มขัดเอาง่ายๆว่าทำให้เราสามารถเอากล้องเนี่ยมาพักไว้ที่บ่าที่แขนที่เอวอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งข้อดีของเจ้าตัวนี้คือเป็นระบบ Quick Release หน้าตาจะเป็นประมาณนี้วัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอยทั้งตัวเลย ตัวเพจอย่างที่บอกเป็นระบบ UKA อันนี้ใช้กับเพจอื่นไม่ได้นะต้องบอกก่อนใช้กับ UKA เดียวเพราะว่าอันเนี้ยจะไม่เหมือนตัว UKA ที่เป็นเพจแบบขาตั้งเพราะว่าถ้าเกิดใครใช้ UKA เนี่ยขาตั้งเนี่ยเราคือระวางเรากดแต่เวลาเป็นพวก shoulder strap หรือตัวอีกรุ่นหนึ่งที่ออกก่อนเนี่ย UK06 ที่เป็นตัวสายห้อยคอเนี่ยมันจะเป็นระบบการสไลด์เข้าแบบนี้ การใช้จะต่างกันนะ แต่ข้อดีที่เขาดีไซน์อย่างนี้เพราะอะไร เวลาการใช้งานจริงๆครับ มันจะง่ายกว่าการที่กดมาก เพราะเนี้ยคือคุณเสียบเนี่ยคุณไม่มีวืดแน่นอน วิธีการคือเข้าปุ๊บปล่อยล็อกเลย นอกจากนี้ระบบจะมีระบบ safety เหมือนเดิมนะ UKA ถ้าใครเคยใช้คือกดสไลด์ด้านข้างเพื่อล็อกเพจทำการ safe วิธีการใช้งานเวลาต้องการปลดกดครับปลดก็จะเจอเพจ UKA ตัวนี้วัสดุเป็นโลหะนะยางซิลิโคนเป็นแบบนี้น็อตด้านล่างขันได้ 2 แบบใช้เหรียญก็ได้หรือใช้ประแจหกเหลี่ยมที่เขาให้มาในกล่องเนี่ยขันได้นะทีนี้มาดูที่ตัวเพจครับระบบล็อกจะแตกต่างจากตัวเพจแบบขาตั้ง UKA ตัวอื่นเพราะว่าตัวนี้สังเกตนะครับเพจตัวล็อกเนี่ยจะมี 2 เดือยถ้าเราใช้ระบบ UKA ที่ใช้กับพวกเพจที่เป็นเพจแบบอาค่าเนี่ยมันจะเป็นลักษณะสังเกตนะครับเวลามันจะล็อกไปล็อกด้านบน แต่ตัวเนี้ยเวลาหลักการล็อกมันคือล็อกด้านล่าง จะไม่เหมือนกับเพจนะต้องบอกก่อนเพราะเนี้ยมันจะล็อกด้านล่างขาหนึ่งอีกขาหนึ่งจะล็อกด้านบนทำให้ความแน่นหนาเนี่ยมากขึ้นเพราะว่าเวลาเราสะพายเนี่ยเหวี่ยงไปเบี่ยงมาเนี่ยมีโอกาสที่แบบหลุดได้ตัวเนี้ยก็จะล็อกแน่นขึ้น ทีนี้มาดูนะครับวิธีการสะพายกับกระเป๋าตรงเนี้ยนะครับวิธีการก็คือสังเกตจะมีล็อกกดขึ้นมาได้นะครับแล้วเราก็ง้างออก ทีนี้มาดูก่อนหลายคนจะใช้ตัวสะพายกระเป๋าเนี่ยจะเจอปัญหาว่าสมมติเป็นโลหะหมดเลยเนี่ยหนีบกระเป๋าปุ๊บกระเป๋าเป็นรอยขาดบ้าง ตัวนี้แก้ปัญหามาละเป็นซิลิโคนสองฝั่งแบบหนามาเลยนะ อันนี้หนาและนุ่มด้วยนะครับให้มาค่อนข้างดี ทีนี้เดือยล็อกปรับได้ 3 ระดับสำหรับสายกระเป๋าเป้ที่หนาหรือบางเนี่ยสามารถ adjust ได้เลย การล็อกถามว่าแน่นไหมตัวนี้ ผมว่าแน่นนะแน่นมากด้วยเพราะเอาแค่ล็อกธรรมดาเนี่ยค่อนข้างแน่นเลยนะครับอาจจะมีปัญหาบ้างถ้าใครใช้งานเนี่ยคือถ้ากระเป๋าแบบหนามากๆ ตอนกดครั้งแรกจะกดลำบากนิดนึงแต่ถามว่าอยู่ไหมอยู่แน่นอน น้ำหนักตัวนี้ครับอยู่ที่ 94 กรัมไม่ถึง 100 กรัมเลยนะน้ำหนักถือว่าเบามาก ตัวชิ้นงานเนี่ยดูจากงานแล้วเนี่ยเป็นงาน CNC ทั้งหมดเลยนะแข็งแรงทนทานแน่นอนใครนะครับที่มีระบบ UKA อยู่แล้วเนี่ยหาตัวสะพายเป้เนี่ยวันนี้ครบ solution ละตัวสายคล้องคอมีแล้ว ตัวหัวค่ามีแล้ว shoulder strap มาแล้วนะครับใครมีอยู่แล้วจัดได้เลยครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi THAILAND สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง Ulanzi THAILAND สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม